สวัสดีค่ะนักเรียนป .4 นะคะนักเรียนคะวันนี้ นะคะเราจะมาเรียนวรรณคดีวรรณกรรมนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่7นะคะบทละครคำกลอนเรื่องพระร่วง ใน เรื่องนี้ ในสัปดาห์นี้ นะคะเนี่ยช่วงนี้ครูจะขอสอนอ่านก่อนเพื่อที่ให้นักเรียนนะคะอัดวิดีโอเลือกคำกรในบทของเรื่องพระร่วงเนี้ย อัดวิดีโอใส่นะคะแค่กรเดียวนะคะนักเรียนแค่กรเดียวเอาให้ดีที่สุดนะคะ จะกรสั้นกรยาวครูไม่สนใจแต่ครูสนใจว่านักเรียนต้องท่องให้ดีที่สุดนะคะ ให้ทำแค่นี้กำหนดส่งก็คือวันอาทิตย์นะคะครูกำหนดส่งแล้วนะคะ นักเรียนมาดูนะคะบทละครคำกรเรื่องพระร่วง นักเรียนฟังนะคะ บทละครพูดคำกรเรื่องพระร่วงเป็นบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่6นะคะโดยทรงแก้ไขดัดแปลงมาจากบทละครเรื่องพระร่วงที่ทรงพระราชนิพนธ์ไว้แต่เดิม เพื่อให้สมาชิกเสือป่ารักษาดินแดงใช้แสดงละครด้วยทรงเห็นว่าเป็นเรื่องปลุกใจก็เลยเอามานะคะ แสดงให้ถึงความรักชาติบ้านเมืองของคนไทยได้เป็นอย่างดีพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้า เจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์พระร่วงเป็นบทละครไว้หลายฉบับทั้งบทละครพูดบทละครรำบทละครร้องเพื่อใช้ในการแสดงที่แตกต่างกันโดยทรงนำเข้าเรื่องจากพงศาวดารเหนือตัดสิ่งที่เป็นอภินิหารและเปลี่ยนให้เข้ากับหลักประวัติศาสตร์และความเป็นจริงอย่างสมเหตุสมผลนะคะบทละครเรื่องพระร่วงได้รับการยกย่องจากกรมศิลปากรว่าเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่ามีโครงเรื่องตลอดจนถ้อยคำดีทั้งยังเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นความรักชาติของคนไทยในอดีต นักเรียนมาดูนะคะบทกลอนแรกที่ครูจะสอนนักเรียนอ่าน ตัวเรานี้ควรที่จะสำราญ เบิกบานในจิต หาน้อยไม่ เป็นพ่อเมืองเรื่องชื่อลือไกล คลองไทยละโว ธานี ตั้งแต่บิดาชีวะตั้งแต่บิดาสิ้นชีวาตเป็นทายาทครอบครองบุรีศรี โดยความนิยมยินดี ในที่ดวงจิต นรากรแต่ว่าอนิจจาไร้สนุก เป็นทุกข์เฝ้าท่อหรือไทยทอนสงสารประชาราษฎร ล้วนเดือดร้อนเรือร้น คนนานา ต่อไป ด้วยว่าพืชพันธุ์ธัญญาหารแสนกันดารแห้งแล้งเป็นหนักหนา มีหนำซ้ำกำมันเผอิญมา จวบเวลาสวยน้ำน่าช้ำใจ อนิจจาเป็นข้าเจ้า กรุงโคมต้องยินยอมสารพัด ขัดมิได้ อกเอ๋ยอกกูดูกะไร เกิดเป็นไทยต้องเป็นทาสอนาถนัก จำต้องยอมให้คอมจิกลัวชัยยิ่งคิดไปฟูมฟกอกแทบหัก ทำไฉนจะได้พ้น เงื้อมือยักษ์ให้ขึ้นชื่อประจักษ์ได้สักครา ท่านจงแบ่งปันเป็นหมู่ราวพากันเข้าป่าไผ่ไพศาล ตัดไม้ไผ่มา ให้พอแรงการและจักสารรูปร่างอย่างฉลอมแต่ตาที่ท่วงทีเหมือนกระจาดรูปขนาดกระบุงใบยมเอาชันยาภายในไว้ให้พร้อมใช้กระออมนี้ตัก วารีภาชนะเช่นนี้ที่จะเบา คงจะเอาบรรทุกได้เต็มที่แม้ฝ่ายเราทำได้ดังว่านี้เสนีก็จะต้องค้นไป จริงอยู่เช่นว่านาครานี้เราได้เปรียบเต็มที่สมมุ่งหมายแต่อย่าประมาทชัดขอมร้ายเจ็บอายคงคิดมาแก้แค้นแต่นี้ไปชาวไทยจำจะต้องคิดป้องกันเมืองที่ห่วงแหน หาไม่ขอมจะกระนำย่ำแดนและทำความคับแค้นทั่วไป ละโวจำเป็นจะต้องคิด หาสัมพันธมิตรเมืองใหญ่ จำไว้เราจะส่งทูตไป ชักชวนสุโขทัยเป็นไมตรี นักเรียนฟังตัวนี้นิดนึงนะคะ จริงอยู่เช่นว่านะคะนี้ เราได้เปรียบเต็มที่สมมุ่งหมาย แต่อย่าประมาทชัดของร้าย เจ็บอายคงคิด มาแก้แค้นแต่นี้ไปชาวไทยจำจะต้อง คิดป้องกันเมืองที่ห่วงแหน หาไม่ขอมจะกระนำย่ำแดนและทำความคับแค้นทั่วไป ละโวจำเป็นจะต้องคิด หาสัมพันธมิตรเมืองใหญ่ จำเราจะส่งทูตไป ชักชวนสุโขทัยเป็นมิตร นักเรียนอ่านและนักเรียนจำนะคะ นักเรียนจะได้เลือกอ่านนะคะ เป็นบทเป็นบทนะคะ บทแบบนี้ค่ะ เรียกบทนะคะ อันข้อที่เก่งอยู่แล้วนั่น ก็เป็นอันมีมาถึงที่ อันพวกขอมยกมาในคานี้ มุ่งเอาชีวีแต่ตัวกู แม้กูจะอยู่ต่อต้าน พวกไทยใจหาญคงต่อสู้ ไหนจะยอมพ่ายแพ้แก่ศัตรู กูยังอยู่คงประยุทธ์สุดกำลัง แต่ชาวไทยไม่ชาญการรงค์ เรือทนงสู้คอมกำลังครั้ง เหมือนแซงให้ไปตายวายชีวัง กูจะยังอยู่ใสไม่เข้าที จำกูจะหลีกเลี่ยงไป สู่แดนสุโขทัยกรุงศรี ขอมรู้ว่ากลูไกลบุรี คงจะไม่โจมตีต่อไป จบแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูขอย้ำนะคะ นักเรียนเลือกมาก่อนบทหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะอัดวิดีโอส่งครูนะคะ ท่องให้เพราะที่สุดนะคะ นักเรียนอาจจะท่องเพราะกับครูก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ท่องใส่วิดีโอนะคะ แล้วก็อัดมาส่งครูนะคะ ภายในวันอาทิตย์นะคะครูให้เวลาถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ นักเรียนคิดว่าทำได้ไหมคะ สำหรับครูครูคิดว่านักเรียนคงทำได้นะคะ นักเรียนต้องฝึกอ่านไปนะคะ เปิดของครู ครูสาพยายามอ่านง่ายๆแล้วนะคะ ไม่เอื้อนเยอะนะคะ ปกติต้องเอื้อนเยอะกว่านี้นะคะ แต่ครูแบบเห็นแบบสงสารนักเรียนนะคะ ช่วยนักเรียนนะคะ พูดง่ายๆว่าช่วยนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ ครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ